ป๊าดปลาซิวบ่ครับเนี่ย
แม่นนี่
โอ้
ก็คือ
มันใหญ่ปานนี้บ่
นี่คือข้อดีนี่อายุประมาณปีเศษๆนะครับ
ป๊าดนี่นะครับปลาซิวป๊าดมันเป็นสายพันธุ์ที่หายากอีหลีเนาะ
นี่ใส่ บ่แม่นปลาขาวเห็นบ่
ครับ
บ่าวเชษ
ใส่ซ้ำกันกับปลาขาวนะครับพี่น้องเนาะ
แม่น แม่นคือมันตอบโจทย์ในด้านที่แบบว่ามันบ่ก้างบ่ติดคอมันมีเส้นกลางที่ใหญ่
อืม ครับ
เรียวยาวแล้วก็มีเส้นกลางอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ตรงอุ้งท้องเห็นบ่สามตัวนี้ปิ้งให้เด็กน้อยไปโรงเรียนนี่ก็ได้แคลเซียมเต็มๆนะ
ป๊าด มันมันใหญ่ส่ำโป้มือใหญ่กว่าพุ่นเนาะ
อุ้ย
ครับ
ใหญ่กว่าอยู่ครับเพราะว่าตัวนี้ก็แค่ส่ำหนึ่ง
ถึงแปดพันฟอง
แม่นครับ
ต่อหนึ่งรอบ
แม่นครับ
ตัวน้อยๆนั้นปานนั้นบ่
แม่นครับไข่มันน้อยคือกันเด้ไข่มันก็น้อยขึ้นไปนำนะแต่มันก็หลายแค่นั้นเอง
ป๊า ด เออ ครับ
ครับเอา
ปลาซิวเขาเอิ้นปลาซิวควายเนาะ
ปลาซิวควายครับ
ปลาซิวปลาซิวควาย
มันจะ มันจะแตกต่างตรงที่มีจุดครับ
ครับ
จุดความแตกต่างนะครับจะยาวกว่าปลาซิวอ้าวปลาซิวอ้าวมันจะเป็นอุ้งท้องใหญ่ออกไป
ครับ
ทั้งข้างป้อมนะครับแต่ว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะยาวแต่เป็นปลาซิวที่ใหญ่ส่ำกัน
อืม
จับไปก็ถือจังซี่นะ
ครับโอ้
แล้วก็บ่ต้องคัดยากเลยเพราะมันเป็นไซส์เดียวกัน
สวัสดีครับพี่น้องที่กำลังรับชมช่องคนสวนคนไร่นะครับเนาะครับวันนี้นะครับเราเจ็ดจะพาพี่น้องนะครับเด้อมาเบิ่งวิธีการเลี้ยงปลาซิวนะครับพี่น้องปลาซิวเป็นพันธุ์โบราณปลาซิวควายสมัยแต่พ่อแต่แม่เฮานะครับ สมัยโบราณโบราณตะกี้แต่ว่ามื้อนี้เบาเชษพาพี่น้องมาเบิ่งจากเน็ตไอดอลนะครับพี่น้องเนาะมีผู้ติดตามหลักล้านนะครับพี่น้องเพิ่นได้มาเฮ็ดมาเพาะปลาซิวมาทดลองเลี้ยงจนประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้องก่อนอื่นก็ไปทำความรู้จักกับเพิ่นเนาะครับเนาะครับ สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับบ่าวเชษฐ์และครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางบ้านเนาะครับเนาะทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้บ่าวเชษฐ์นะครับอ่าสิพาพี่น้องเฮาเนาะกับพร้อมกับบ่าวฉลาม
ครับ ครับ ครับ
พาพี่น้องไปเบิ่งปลาซิวสายพันธุ์อ่าโบราณส่ำบ่าวเชษฐ์ว่าเป็นปลาซิวควายปลาซิวอ้าวปลาซิวใหญ่แหละเนาะ
ครับ พิกัดเฮาอยู่ไสครับบ่าวเนี่ย
พิกัดอยู่บ้านห้วยครับบ้านห้วย
บ้านห้วย
ตำบลห้วยอำเภอปทุมราชวงศา
ครับ ครับ
อำนาจเจริญครับผม
ถ้าพี่น้องเฮาอยากมาเบิ่งนี่ก็สามารถที่จะทักเข้ามาก่อนหรือเข้ามาเบิ่งได้เลย
แม่นครับติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวให้บ่าวเชษฐ์อ่าลงเบอร์โทรให้เนาะ
ครับ
หรือบ่เข้าไปอ่าแชทมาทางเพจบ่าวฉลามทองเนตร
ครับ
Channel ก็ได้ครับผมเดี๋ยวให้บ่าวเชษฐ์ขึ้นให้เนาะ
โอ้ทักมาทางนี้ก็ได้นะครับ
ครับ
เข้ามาเบิ่งเข้ามาศึกษาก่อนก็ได้
มื้อนี้มาเอาความรู้ แม่นครับมาเอาความรู้เกี่ยวกับการเฮาเลี้ยงปลาซิวเนาะหลายคนอาจสิมองข้ามว่าปลาซิวนี่มันก็แค่ปลาซิว
ครับ ครับ ครับ
แม่นบ่ครับบ่าวเชษฐ์
อืม
มันสิเฮ็ดหยังได้เบิดแรงก็ได้แค่หมก
ครับ
แม่นบ่ครับแต่เรากำลังเว้าถึงนี่มันเป็นปลาซิวพันธุ์ที่โตใหญ่ครับ
ครับ
ส่ำปลาขาวแล้วเส้นก้างน้อยบ่ปักคอบ่หยัง
อืม ครับ
ผู้เฒ่าผู้หนุ่มนี่ก็กินได้
ครับ
แม่นแท้คนที่บ่มักกินเนื้อสัตว์อิหยังก็แล้วแต่แต่ว่ากิน
ครับ
อ่า เป็นปลานี่ตอบโจทย์เลยครับ มันกินได้เบิดโต ทอดกรอบได้เลย
อืมความเป็นไปเป็นมาจั่งใดครับบ่าว
จั่งซี้นะครับ
จั่งได้มาเลี้ยง
อ๋อ เมื่อก่อนนี่ไปลงแหนำเขาเจ้าตามแหล่งน้ำธรรมชาติครับ
ครับ ครับ
พอเราไปลงน้ำแล้ว เห็นปลาตัวนี้มาติดแหเรา ว่ามันตัวใหญ่
อืม
อุ้ย มันคือตัวใหญ่แท้ มันปลาขาวบ่ ถามพ่อเจ้าของเบิ่ง
ครับ
มันบ่แม่นเพิ่นว่า มันนี่เป็นปลาซิว เอ้า ปลาซิวบ้านข้อยเกิดได้ใหญ่มาเราก็บ่เคยเห็น เราเป็นคนรุ่นใหม่
ครับ
นะครับบ่าวเฉิด บัดนี้พอ
อืม
พอมันเป็นปลาที่ว่ารุ่นใหม่แล้วก็ตัวใหญ่ เราเลยอยากเอามาเลี้ยง แต่ว่าผิดที่ว่ามันถูกแหแล้วมันก็ตาย เพราะหัวมันสุกเจ็ดรอบมันก็ตายครับ
อืม ครับ
ก็จนหามาปีนี้ก็เข้าปีที่สาม
ครับ
ก็เลยสิสุดสุดแล้วล่ะ ได้มีลูกพันธุ์ ได้มีพ่อแม่พันธุ์
อืม
มาให้พี่น้องเบิ่ง นี่คือลูกพันธุ์อายุนะครับบ่าวเชษฐ์นี่หนึ่งเดือน
สามปีบ่ที่เรา เราทดลอง เราหาเบิ่งนี่ครับ
แม่นครับ นี่
โอ้
พาพี่น้องย่างเข้ามาสอนเบิ่ง
สามปี
แม่น เพื่อจะเฮ็ดให้พี่น้องได้เห็นว่ามันมีลูกปลาซิวนี่เห็นบ่บ่าวเชษฐ์
ครับ อืม
อือ ตัวนี้
บัดนี้ความพิเศษมันเป็นจั่งใดครับ สำหรับปลาซิวพันธุ์โบราณเรา
มันตัวใหญ่ครับ
อืม มันตัวใหญ่
มันมันตัวใหญ่ นี่เห็นบ่
ครับ
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่แรงเลย
อืม
ตัวนี้คือลูกของเขา
นี่คือลูก
แม่น อายุหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน ป๊าดมันใหญ่ปานนี้บ่
แม่นครับ แม่นครับ นี่นะ
ครับ มันมันสิส่ำปลาซิวที่
หนึ่งเดือน ปลาซิวหางแดงปลาซิวนา
ปลาซิวหางแดงเนาะ
ปลาซิวนาเราแล้ว
ครับ
มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งนี่บ่าวเฉดมาเบิ่ง
ครับ
หม้องนี้ ตัวนี้คือลูก ลูกปลาซิวนะครับ
อืม
อ่า ปลาซิวนี่หลายคนว่ามันตกใจง่าย มันก็จริงอยู่
ครับ
มันก็จะมีส่วนที่ตกใจง่ายนะครับ แต่ว่าปริมาณมันก็ถือว่าสูงนะครับ ตัวนี้อายุสิเข้าสองเดือนมันส่ำปลาขาวนา
โอ้ เข้าสองเดือน
แม่น
ครับ
นี่ความมันตัวใหญ่นะบ่าวเฉด มันตัวใหญ่จั่งซี้เลย
โอ้ถือว่าตัวใหญ่นะครับนี่
ใหญ่บ่
มัน มันส่ำ มันส่ำกับปลาซิวหางแดงที่อยู่นำนานะครับ ใหญ่สุดนี่มัน
แม่น
มัน มันใหญ่ส่ำใดครับบัด
นี่ครับมาเบิ่งพี้มาเบิ่งมาเบิ่งฝั่งพี้เด้อ
สำหรับสายพันธุ์นี้ นี่นะครับน่าสนใจนะครับพี่น้องสำหรับปลาซิว
อ่า ตัวนี้จะเป็นแม่เขา
ป๊าด ปลาซิวบ่ครับเนี่ย
แม่น นี่
โอ้
นี่คือ
มันใหญ่ปานนี้บ่
นี่คือข้อดี นี่อายุประมาณปีเศษๆนะครับ
ป๊าด นี่นะครับปลาซิว ป๊าดมันเป็นสายพันธุ์ที่หายากอีหลีเนาะ
นี่ใส่ บ่แม่นปลาขาวเห็นบ่
ครับ
บ่าวเชษฐ์
ไซซ์ส่ำกันกับปลาขาวนะครับพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น คือมันตอบโจทย์ในด้านที่แบบว่ามันบ่ก้างบ่ติดคอ มันมีเส้นกลางที่ใหญ่
อืม ครับ
เรียวยาว แล้วก็มีเส้นกลางอีกอย่างหนึ่งก็คืออยู่ตรงอุ้งท้อง เห็นบ่สามตัวนี้ปิ้งให้เด็กน้อยไปโรงเรียนนี่ก็ได้แคลเซียมเต็มๆนะ
ป๊า ด มัน มันใหญ่ส่ำโป้มือ ใหญ่กว่าพู้นเนาะ
อุ้ย
ครับ
ใหญ่กว่าอยู่ครับ เพราะว่าตัวนี้ก็แค่ส่ำหนึ่ง เพศผู้เพศเมียมันสิแตกต่างกันครับ
ครับ
ตัวนี้จะเป็นอีก อ่า ตัวนี้สิไว้ส่งพี่น้องเรา
อืมใช้พ่อพันธุ์
สิเป็นเพศผู้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นี่เราก็มีบ่
แม่น แม่นครับ แม่น ตัวนี้คือเพศผู้
อ๋อ
เห็นบ่
เพศผู้
โอ้เห็นบ่
เขาเบิ่งจั่งใดครับบัดว่าเป็นตัวผู้ตัวเมีย
เพศผู้เราเราสิเบิ่ง เบิ่งเพศเขาเนาะครับเนาะ บ่าวเชษ
ครับ
นี่ครับ พอเราจับปึ๊บ นี่เห็นบ่มันสิมีน้ำขาวขาวออก้มา
โอ นี่คือตัวผู้
แม่นครับ เหมือนปลาตะเพียนเราเลย
ครับ
ครับผมนี่
อืม
นี่ขนาดตัวผู้ว่าตัวน้อยเดะแม่นบ่
เราเบิ่งท้องจั่งรู้
ยังใหญ่แม่นแม่นครับ
แม่นบ่ครับ
เบิ่งเพศมัน
อืม
บัดส่วนตัวเมีย ตัวเมียเนาะบ่าวเชษ
เอ้าเราแยกไว้บ่ครับ
แม่นครับ เราแยกตัวผู้ตัวเมียไว้เพื่อว่าพี่น้องเราเพิ่นจากจะได้ไป
ครับ
เฮ็ดพันธุ์นำ แล้วก็
โอ้
ที่จริงอะ เราได้ เราได้ลูกพันธุ์ไปน่ะจะดี เพราะว่าตัวนี้มันจะเป็น
ครับ
กึ่งของพันธุ์ธรรมชาติ การดูแลมันอาจจะยากแหน่
อืม
เพราะว่าเขาใหญ่มาแต่ธรรมชาติ แต่ถ้าลูกพันธุ์นี่มันสิใหญ่มา
มัน
อ่า กับคน
มันเติบโตจากการเราเลี้ยงเองเลย
ประมาณนั้นนะ ถูกต้องครับผม
อืม
อ่า
บัดนี้มันเลี้ยงยากบ่ครับสำหรับการเลี้ยงปลาซิวนี่
การเลี้ยง การเลี้ยงปลาซิวนี่เป็นอิหยังที่ง่ายครับ เพราะว่าต้นทุนมันต่ำ
อืม
ต่ำจั่งใดคือ ถ้าเราไปซื้ออาหารสำเร็จรูปแม่นบ่ครับบ่าวเชษ
ครับ
กระสอบหนึ่งผมสิตีกระสอบหนึ่งนะ กระสอบหนึ่งนี่ถ้าเราเลี้ยงปลาชนิดอื่น บ่าวเชษคิดว่ามันสิใช้ระยะเวลาเท่าใดจั่งสิเบิดกระสอบหนึ่ง
กระสอบหนึ่งสมมุติว่าปลาดุกลงนี่ก็ประมาณเดือนหนึ่งก็น่าจะหมด
ครับ แต่ว่าปลาซิวได้อยู่ประมาณปีกว่าครับ
ปานนั้นบ่
แม่นครับ
มันประหยัดอาหาร
แม่นครับ
โอ้ มัน บัดนี้เพิ่นกินหยังเป็น เป็นหลักครับสำหรับปลาซิวนี่
ปลาซิวกินอาหารเป็นหลักก็คือกินพวกแพลงก์ตอนกับพวก อ่า เป็นลูกยุงลูกน้ำกินเป็นสัตว์กินเนื้อคือกัน
อื ม ครับ
แต่ว่าที่เราเป็นหยังคือประหยัดได้หลายปานนั้น เขากินตลอด ที่จริงเขากินจุกว่าปลาอย่างอื่นพร้อมเดะ
อืม
ปลาอย่างอื่นต้องรอให้คนไปเกลี่ย มันกินทีเดียว มันก็เลยดูเหมือนว่าดูเปลือง
ครับ
แต่ว่าถ้าเราวิเคราะห์ ถ้าเราวิเคราะห์ดีดีนี่ปลาซิวนี่กินหลายกว่า เพราะว่าเขากินแพลงก์ตอนตลอดเวลาเลย
อืม
แล้วน้ำถ้ามันใส อ่า เราต้องเกลี่ยเขาดู๋
ครับ
แต่ถ้าเราเฮ็ดน้ำให้มันมีแพลงก์ตอนเป็นน้ำที่สีเขียวครับ คิดง่ายง่ายคือน้ำสีเขียวนี่ก็คือ
อืม ครับ
เลี้ยงเขาได้ง่าย นี่ก็ข้อดีของเขาแล้วเขาใหญ่เร็ว
ครับ
หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนี่ก็คือสามารถเอาไปหมกไปหยังได้แล้ว
ตัวใหญ่เร็ว สองเดือน
แม่น กินได้แล้ว
เอ้า
มัน
มันเร็วปานนั้นบ่
มันรอบจัดเลยครับบ่าว
โอ้
เห็นบ่ตัวใหญ่ที่เราถ่ายกันตอนมาน่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
แสดงว่าเลี้ยง ใช้เวลาเลี้ยงนี่บ่โดน อาหารบ่เปลือง
แม่นครับ ถ้าเราเลี้ยงโดนไปปึ๊บนี่ รุ่นแปดเก้าเดือน
ครับ
ตัวนี้รุ่นแปดเก้าเดือนบ่าวเชษ
แปดเก้าเดือน
แม่นนี่
โอ้
เอาไปวางขายตลาดสิคู่กันบ่
โอ้
แม่นบ่
น่าสนใจนะครับพี่น้องเนาะ
อืม นี่ เห็นบ่นี่ เป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วครับผม
ไซส์นี้คือเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เลย
แม่น
ครับ แปดเก้าเดือนเนี่ย
ครับ
สำหรับการวิธีการเตรียมบ่อเรา เราต้องเตรียมหยังแหน่ครับในการเตรียมบ่อเตรียมหยัง
การเตรียมบ่อสำหรับบ่อพลาสติกนะครับ ควรจะเปิดน้ำทิ้งไว้จักประมาณห้าสัปดาห์
อืม
ห้าสัปดาห์นี่เพราะว่าจะให้ตะไคร่น้ำขึ้น
ครับโอ้
หรือบ่คิดง่ายๆคือให้ตะไคร่น้ำมันขึ้นก่อน
ให้เพิ่นมีตะไคร่น้ำ
แม่น
อืม
ให้ตะไคร่น้ำมันขึ้น แล้วค่อยเอาปลามาลง
ครับ
ครับ
บัดนี้มันสามารถที่จะเลี้ยงได้ใส่บ่อปูนบ่อดินจั่งซี้เราได้แม่นบ่
ได้คือกันครับ ได้คือกัน
อืม
แม่น
บัดนี้อัตราการเจริญเติบโตตัวใดครับมันมันสามารถที่จะใหญ่เร็วกว่ากัน
บ่อดินครับใหญ่เร็ว
บ่อดิน
แม่นเหมือนปลาชนิดอื่นกันถ้าเรามาเลี้ยงที่นอกจากเหนือบ่อดินมันก็จะลดหลั่งกันไป
บ่อธรรมชาติดิน ครับ อืม
แต่ก็ถามว่าเขาใหญ่บ่เขาก็ใหญ่แต่ว่าเพียงแต่ว่าใหญ่สั้นใหญ่เร็วแค่นั้น
อืม ครับ
ครับ
คือบ่อดินจะตอบโจทย์เกษตรกรเลย
แม่นครับ แล้วเพราะว่าเขามีพวกลูกน้ำพวกแพลงก์ตอนกินตามธรรมชาตินะครับ
ครับ
อ่า มันก็เลยใหญ่เร็ว
แต่ว่า บัดนี้เราปล่อยตัวผู้ตัวเมียใส่นำกันมันสามารถที่จะขยายพันธุ์เองได้บ่
ขยายพันธุ์เองได้ทำตามธรรมชาติครับปลาพวกนี้
อืม
อ่าแม่น
ธรรมชาติเขาก็จะแพร่พันธุ์ขยายพันธุ์เอง
แม่นครับ
ครับ
ตัวนี้คือเพศเมียทั้งเบิดครับ อุ้งท้องไข่ อืม
เราต้องเราต้องเปลี่ยนน้ำเปลี่ยนหยังบ่เวลาจะขยายพันธุ์เพิ่นจั่งซี้
แม่นครับ ปลาต้องไข่อยู่น้ำใหม่
อืมเราต้องเปิดน้ำใหม่ลงประจำคล้ายๆกับพวกปลานิลปลาหยังปกตินี่บ่
เพราะว่า แม่นครับ ถูกต้องครับ เพราะว่า
อืม
มันจะบ่มีแบคทีเรียอิหยังมาเฮ็ดกับไข่เขา
ครับ ตัวนี้คือ
เห็นบ่ เพศเมียครับ นี่เห็นบ่ไข่มัน
เพศเมีย ครับ
ปลาซิวนี่เป็นปลาที่ไข่ได้ตลอดทั้งปี
อืม บัดนี้ตัวหนึ่งมันสามารถผลิตไข่ประมาณได้จักฟองเราสามารถคำ
นะครับ โตหนึ่งต่อไข่ประมาณอยู่เจ็ดถึงแปดพันฟองครับ
ประเมินได้บ่ อืม
แม่น ต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบ แล้วไข่ทุกเดือน
เจ็ดถึงแปดพันฟอง
แม่นครับ
ต่อหนึ่งรอบ
แม่นครับ
ตัวน้อยๆมันปานนั้นบ่
แม่นครับ ไข่มันน้อยคือกันเด้
ป๊า ด
ไข่มันก็น้อยขึ้นไปนำนะ
เออ
แต่มันก็หลายแค่นั้นเอง
ครับ
ครับ นี่เป็นอิหยังที่น่าสนใจแรง เพราะว่าผมนี่สิเว้าให้พี่น้องคิดเอาเองว่าดีหรือบ่ดี
ครับ
ต้นทุนเราอยู่ส่ำนี้ แต่ว่าปลาเรานี่โตเร็ว
ครับ
ได้กิน
อืม
แล้วบ่แบกรับภาระ
ภาระเราก็เราก็สิบ่หลาย
แม่นครับ ปลาซิวนี่เลี้ยงไปบ่ให้หัวอาหารเขาก็อยู่ได้เดะ เพราะเขากินแพลงก์ตอน
อืม ครับ
แล้วปลาที่บ่ได้หัวอาหารบ่จ่อยเดะ ปลาเป็นปลาชนิดเดียวที่บ่จ่อย
อืม
หัวบ่โป โตบ่ลีบ
อืมก็คือวิวัฒน์
เอาไป
เพิ่นสามารถที่จะอยู่ได้หากินเองได้แบบธรรมชาติเพิ่นเลย
แม่นครับ
เออ
เพราะว่าปลาซิวนี่เป็นปลาที่มันของโตมันอยู่แล้วหลังจากอายุห้าเดือนไป
อ้าวมันจะมีความมัน
แม่นครับ คือเขาสะสะสะสมไขมันสำหรับสปีชีส์ที่เป็นแบบว่าพื้นฐานของ บอกง่ายคือปลาซิวนี่จะเป็นอาหารของปลาชนิดอื่น ฉะนั้นรอบเขาต้องจับ
อืม
แล้วก็เขาต้องฟ้าวขยายพันธุ์หรือต้องโตืเร็วอิหยังประมาณนั้น
อ ม อืม
เป็นห่วงโซ่อาหารของสัตว์ชนิดอื่น ครับ
น่าน่าน่าสนใจนะครับเนาะ
อ่า
สำหรับการเพาะเลี้ยงปลาซิว
อืม แม่นครับมาเอา
ควายปลาซิวเขาเอิ้นปลาซิวควายเนาะ
ปลาซิวควายครับ
ปลาซิวปลาซิวควาย
มันจะ มันจะแตกต่างตรงที่มีจุดครับจุดอยู่
ครับเราเบิ่งตัวใดครับว่า
อยู่หลัง อยู่ปลายหาง ปลายหางจุดตรงนี้
อืม
ความแตกต่างนะครับจะยาวกว่าปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าวมันจะเป็นอุ้งท้องใหญ่ออกไป
ครับ
ทั้งข้างป้อมนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะยาว แต่เป็นปลาซิวที่ใหญ่ส่ำกัน ใหญ่ส่ำกันครับ
แต่ว่าคนละสายพันธุ์
แม่นครับ เป็นปลาซิวใหญ่คือกัน
อืม
ชื่อตามสากลเอิ้นปลาซิวควายครับ
ตอนนี้อยู่ฟาร์มของบ่าวฉลามนี่ก็มีการเพาะเพาะขยายพันธุ์เนาะครับเนาะ
แม่นครับผม
ครับ
พี่น้องเราสนใจหลายเพราะว่าหนึ่งมาตอบโจทย์ที่ว่ามันบ่ได้แบกรับภาระอาหาร
ครับ
ของพี่น้องเรา ถ้าเราไปเลี้ยงกบเลี้ยงหยังปึ๊บ เอ่อ แน่นอนเราต้องมี
อ้าว
การซื้ออาหาร
เราไปเลี้ยงกบก็ได้บ่
แม่นครับ แต่ว่าตัวนี้มันจบเลย
อ้าว โอ
ถ้ามันให้ญ่ส่ำนี้เราเอารำให้กินแล้วก็แล้ว
ครับ เราเลี้ยงปลาซิวนี่เพื่อเป็นห่วงโซ่อาหารของสัตว์ชนิดอื่น
แม่นครับเทิงเทิงขนาดคนนำ
ก็ได้ ครับ
แม่น
เป็นอาหารคนก็ได้
ถูกต้องครับ
โอ้ แสดงว่ามันสิตอบโจทย์พี่น้องเราหลายเติบเนาะ
มาตอบโจทย์ส่ำกับเขาเกิดมาเพื่อเป็นห่วงโซ่อาหารต้นต้นของห่วงโซ่อาหารครับ
ครับ อืม
ถ้าเราคิดนะครับ
ครับ
แล้วราคาของปลาซิวนี่มันสิเป็นอาหารของสัตว์บ่ล่ะบ่าวเชษ เพราะว่าพี่น้องเรานี่สนใจหลายแรง
อืม
แม่นบ่
ครับ มัน มันก็สิเป็นทางเลือกสำหรับพี่น้องที่เลี้ยงกบเลี้ยงอันนี้เนาะ
ครับ
เลี้ยงสัตว์กินเนื้อประเภท
แม่น
จั่งใด พวกปลาดุก พวกปลาข่อจั่งซี้
ครับครับ
อืม น่าสนใจนะครับพี่น้องสำหรับปลาซิว
อา
การขยายเพิ่นพันธุ์เพิ่นนี่รอบต่อรอบนี่ประมาณสี่สัปดาห์บ่
แม่นครับ
สี่สัปดาห์ขยายพันธุ์ได้หนึ่งรอบ
เร็วแรง
เร็วแรง
แม่นครับ
ครับ
ขึ้นกับเหมือนกับตัวสมบูรณ์ก็ขยายพันธุ์ก่อนจั่งซี้ล่ะครับ
อืม
ง่ายง่ายเลย อือ น้ำน้อยน้อยเห็นบ่น้ำตื้นตื้นก็เลี้ยงได้
ครับ โอ้ น้ำส่ำนี้ก็อยู่ได้
แม่นครับ
แสดงว่าเรา เราสิเลี้ยงจั่งซี้ก็บ่จำเป็นต้องไปขุดบ่อขุดหยัง
ก็
ส่ำไร่นานี่เราเลี้ยงได้บ่ครับ
ไร่นานี่เลี้ยงได้ครับ ความหมายคือว่ามันเลี้ยงได้ทุกน้ำ
อืม
เพียงแต่ว่าระยะน้ำส่ำใดมันจั่งจะขยายพันธุ์หรือโตเร็วกว่าแค่นั้นเองครับบ่าวเชษ
อืม ครับ
น้ำใดเลี้ยงได้เบิด น้ำระดับที่ยี่สิบถึงสามสิบเซนเลี้ยงขึ้นได้เบิด น้ำลึกน้ำหยังเลี้ยงได้เบิด
เออ ครับ
อ่า อย่าต่ำกว่านั้นครับ มันง่ายขนาดนั้นบ่าวเชษ
น่า น่าสนใจนะครับพี่น้องเนาะ
แต่ตัวนี้มันเป็นบ่อพักของผมจะเอาขึ้นซื่อซื่อก็ไว้ส่ำนี้
อันนี้คือบ่บ่อพัก
ไว้ตักง่ายง่ายแม่นครับ
อืม
ยามตักมันก็ตักง่ายนะครับ เราบ่ต้องใช้น้ำหลาย
อืม
ตักไปมันก็ถูกจั่งซี้นะ
ครับโอ้
แล้วก็บ่ต้องคัดยากเลยเพราะมันเป็นไซส์เดียวกัน อายุเก้าเดือน
อายุเก้าเดือน
นะครับ เป็นแม่แม่พันธุ์แน่นอนเรียบร้อยแล้ว
ครับ คือไซส์ใหญ่สุดของเพิ่นบ่ครับ
บ่ครับ ตัวนี้คือสำหรับปลาเริ่มเป็นพ่อแม่พันธุ์
โอ้
เขาไข่เขาสิใหญ่ขึ้นไปเรื่อยเรื่อย
ก็สิใหญ่ขึ้นไปอีก
แม่นครับ เหมือนหมูนั่นแหละ
อืม
ชุดแรกก็บ่ทันใหญ่
ครับ
พอออกลูกชุดสองชุดสาม ฮ้วย เบิ่งบ่เป็นเลยบัด สะโพกก็ออก
<laughs>
คางก็ย้อยเดะแม่นบ่บ่าวเชษ
เออ
อ่า นี่ล่ะครับความง่ายของเขา คือเรื่องต้นทุนครับ
ครับ สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจเนาะครับเนาะ
ครับ
สำหรับลูกพันธุ์ปลาซิวอยู่นี่ก็มี
ครับ
มีแบ่งปันให้พี่น้องเนาะ หรืออยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไปลงสีก็ได้
พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็มีคนจองแล้วครับ
ครับ เดี๋ยวนี้เอ้า
น่าจะต้องเป็นปีหน้า
เดี๋ยวนี้จองไว้แล้ว
จองเบิดแล้วครับ
โอ้ <laughs> รอส่ง
รอส่ง จะได้ถ้าจะเอาก็มีแต่ลูกพันธุ์ครับ
ครับ
ครับ
มีแต่ลูกพันธุ์เนาะครับเนาะ
แม่น แม่นครับ
สำหรับพี่น้องท่านใดก็ทักแชทเข้ามาเนาะครับเนาะ บ่าวเชษจะแนบไปนะครับ ทักแชทหรือเบอร์โทรนะครับเนาะ
ครับ
สำหรับคลิปนี้บ่าวเชษก็หวังว่าสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องที่กำลังรับชมบ่น้อยก็หลายแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ผมบ่าวเชษกับบ่าวฉลามเนาะครับเนาะก็ขอลานะครับพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พ้อกันคลิปหน้าเนาะบ่าวเชษเนาะ
ครับผม